พี่น้องเอ้ยมาอาบน้ำให้ลูกไส้กันเด้อจ้า อาบน้ำอุ่นเด้อจ้า มีแชมพูพร้อมแชมพูของเบบี้นะคะ นี่เทลงไปเลยค่ะน้องอาบน้ำร้อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ เพราะว่าน้องนอนกับเราน้องก็ต้องอาบน้ำ2 ถึง 3 วันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ขาข้างนั้น
เบิ่งจ้า
ขาข้างนั้น แน่ถูให้แหน่ปากข้างข้างนั้น
โอ้ยอาบไปหอมไปพี่น้องโอ้ย นี่ล้างจีนให้พร้อมทางนี้ด้วยลูก มันจะได้สะอาดสะอ้าน คุณยายบัวจะได้รักหนูมากขึ้นไงลูก
มันมีแป้งเหรอบ่เอาแป้งเหรอ
ว่าต้องเอาแปรงหรอกเอามือเนี่ย
เกามันเนี่ยหัวมันนี่มันก็สิต้องการเกาคืออย่างคนนั่นแหละ
โอ้ต้องเกาหัวด้วย
เออคางมันนั่น
ยายบัวบอกเกาหัวด้วยว่าสั่น
อืม
ล้างกระโปะกระโปะด้วยยายบัวว่า คนน่ะอุ้ยอะไรจะชีวิตจะสุขสบายขนาดนี้
อืม
อาบน้ำร้อนเนี่ยพี่น้อง ไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ คุณน่ะ
น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นเดี๋ยวนี้
อุ่นอุ่น <laughs> ถ้าน้ำร้อนน้องเข้าบากับสิแลนหนีเลยจ้ะ
โอ้ย มันก็ ลวกถอนขนพอดีแหละ
<laughs> คุณน่ะเอาถู
มันก็ขูดหนังหมูพอดีแหละน้ำร้อนอ่ะ
โอ้ยคุณน่ะ
นั่งลง
ขอบา sit down sit down darling
Sit down
sit
นั่งลงไม่รู้จักใช่ไหม
มันบอกทำไมคุณไปนั่งก็ลมมันเย็นว่ะ เย็นด่าขึ้นมา คุณน่ะอุ้ย
มักให้เกาคางนั่นน่ะเกาคาง
อาบนะ เอาเงยหน้าขึ้นเกาข้างแล้วลูก
อืม นั่นเห็นไหมมันชอบให้เกาคางนั่นนั่น
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างมันน่าสีดน้ำแห้งอยู่เนาะ
น้ำบ่แห้งน้ำนี่นี่ ทางเทิงมันแห้งเนาะ
อืม คนละสาย
แมนอยู่อ่ะ หนูว่าน้ำเขาสิต่อสายตรงขึ้นไปข้างบนก่อนข้างบน เอาภาษาอะไรดิ มาเด้อพี่น้องสาวพิกุลสิอาบน้ำให้ เห็นไหมนี่อาบน้ำอุ่นหอม ใส่แชมพูเด้อจ้า เลี้ยงหมาดีกว่าเลี้ยงคนพุ่นเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เครียดเป็นเนาะพี่บัวเนาะ
อืม เขาคนเขาขี้งอน
เออขี้งอนนี่ดีหมาตัวนี้งอน น้ำมันบ่แห้งไว้เนาะ
อืม
ก็ต้องใส่เวลา ใกล้แล้วละจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยว อาบน้ำเพื่อสะอาดสะอาดก่อนนะจ้าเด้อคลิปนี้ฝากไว้สักนี้แหละจ้าเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ